พี่น้องบ้านเรากำลังสิลงเต้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะสวัสบบดีเพื่อสวัสบบดีพี่น้องเมื่อสักครู่อยู่คนพี่น้องเอ้ยสวัสบบดีเพืออ่อสโมสรเนาะทีมจี่ไปวันนึงคือน้องอนันต์กับพุทธเสดและพี่น้องเนาะที่มีคือบ้านเฮาอีมณฑา,าจาันพี่นอ้องเอจเอ,อกับศูนย์วิจัยเนาะศูนย์วิจัยแอลกอฮอล์ทีมน้องน,นานานกับศูนย์วิจัยปรัชญากันพี่น้องมัน,นกระจายอันนี้คือที่บ้านเสาเอือยเนาะกำลัง เดียวเดียวเดียวนั่งถ่ายรูปพี่น้องถ่ายรูปอันเอาล้อลอ,ลอพี่น้องเลยผู้เปิดเพลงกับเปิดใช้อนีออ้พี่น้องเลย พี่น้้อองเยถ่ายรูปก่อนลงสนามพี่ดองหนึ่งสองสามคลิกพี่น้องใบคอยไปนั่งข้างหน้านี่บอ๊แจ้งกันพี่้อง ตอนนี้ทีมเมาส์กำลังสีลงสนามเนาะบันนี้ทีมเมาสทีมบันทีมบันจะเอื้อพี่น้องมันเสียซอยกันได้พี่น้องเสียทีมบันจะเอื้อซอยกันได้พี่น้องเลยเก๊กลอหลอเด้อเก๊กลอหลอเด้อพี่เพื่อนจะคล้องบอลล้อบอลยังไม่ให้กอดได้เออเมย์โกนก็คือลูกหลานจะคล้องเลยพี่น้องเอ้ยน้องจะคล้องเนาะ ชุดอ่ฟรีฟรายพี่น้องปดเบอร์ยี่สองพี่น้องเอ้ยเบอร์ยี่สองกับเบอร์เก้าสิบเก้าและก็เบอร์อะไรไม่รู้ผุ่นอันนในการพี่น้องเอ้ย <laughs> โจ๊กกันน่านอยู่พี่น้องวันนี้ทีมนักกีฬาแล้วก็เตรียมตวัวพี่น้องหันดินบัดชองตวัวเลยพี่น้องเอ้ยเตรียมตวัวเนาะบ่แม่นเตรียมตวัวเลยพี่น้องเตรียมตวัว ตัวนี้ฮันลินพี่น้องก็เป็นตรียมฮันลินนะพี่น้องตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมกำลังเตรียมตัวนะพี่น้องสีเปิดตัเนาะเบิ่งน้องๆแล้วกำลังโอ้ยเทาดากระจับน้ำขาวพี่น้องคุณเพื่นกระใสสุดกีฬามาพี่น้องเอ้ยขาบ่เป็นขากีฬาพี่น้องขายาวพี่น้องเอ้ยเปิดโตพี่น้องเอ้ย เก๊กลล่อเด้อหมัตนหมดพันธกิาทางความคุ้ทีนีาไนมสองนึ่งแต่ ปทานพี่น้อเไบอร์หนเบอร์ห้าเบอร์หเบอร์สบเจ็บอร์สอเบอร์เบองแปดสิบแเบอร์สิแล้วก็เบอร์ยีพี่น้องเ้ยที่มาซื้อไอ้พี่น้องเ้ยสาคนบางคนเด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย น้ำยังอันนี้น้ำแซฟซีหรือโค้กกูบ่าวกูบ่าวบดซีน้ำปั่นเออน้ำน้ำเย็นให้พี่น้องว่นปรนกวายันแล้วปูบ่าวื้อปูบ้าจังได้เฮิงน่ะได้ยิ้มให้บางนึงนี่เนาะซื้อไม้บางนึงนี่เขาว่าเฮิร์นเลยใส่ของเธอได้ดสัก บราซลบะบราซ้ลขึ้นได้หบ่นี่เบิ่ไงบราซลอดแท้เฮ้่าน้ได้มมาออู้ทีได้เปิดบานแล้วเนืหนึ่งพี่้องเลยนืองนึ่พี่้องเปะนนึ่งแล้วนะเพิ่งลงสนามบพอหานทีพี่น้องเลยได้หนึ่งนึ่งแล้วพี่น้อง ตอนนี้คือแต่ละแต่ละทีมคือได้หนึ่งประตูเลยพี่น้องเนาะย่างงามครับไปใส่เลยพี่น้องโอ้ นีู้ผู้บ่าวอยู่ด้เธอแซวบอลผู้ปปบ่าวสซวบออะไรอย่ในโต้ขาวนี่ในโตข้าวขาวเบา,าหูเข้าวกม็มีไรเสียทีมไดนี่นะนานาคือห้องใส่าสิตของห้ดดอ,งองนานาเน,าน,าน,านาี่ยนางามด้อันอสนสอเอาหูาสีเอาโตขาเอาแพลวเองที่เลนก่อดรด บ่มีโอกาสนั่นดอกเธอบ่มีก็จะเจอได้อีกครั้งให้มานั่นพี่น้องให้นั่นพี่เจ๊กรรมการพี่น้องเลยแม่นบ่เอาไปเจ๊กรรมการบอกให้นั่นไปเจ๊กรรมการบอกไปไปเสียบานไปคายดีบ่คุณเจ๊ขา จคนงามค่าดีอยู่บ้าอันนี้นี่ยอ้ยกำังเซว้าหนบริกาจัดถ่ายทั้งถ่ายทั้งเซลถายบุบ้าวอันนี้่าสี่พี่น้องคุณอาเห็นอยู่ร้านทรงไห้นะเอ็นก็ฮอรบ่ร้านทรงให้เห็นอยู่ เอาิี่ตัววพี่ตาลายสี่ายาพี่น้องทีมามีใช้คนส่งในซองพี่นอ้องไอ้ทีมบัตเซยก็ได้หนึ่งพี่น้อง,องคือตอนนี้ครึ่งแรกน,นะพี่น้องเนาะครึ่งแรกนิงวมท่านได้ผ่านสาพี่น้องพี่น้อง พาเสิร์ฟน้ำอพ,พี่น้องก็เลยไปถไ่ายเบิรงพี่น้องเลยตอนนี้ซองซองแล้วพี่น้องคองประตูต่อซองแล้วเนะาะบ้านบ้านเซเว่นก็ได้ยองบ้านอันนกระดอยซองบ้านด,ดานกระดอยซองพี่น้อง <c oughs> ครึ่งแรกแล้วพี่น้องครึ่งแรกเนาะแล้วจะเซเว่นถ่ายอาจจะถ่ายครึ่งหลังเนาะครึ่งหลังให้เบิรงนแ้วพี่น้องคชึ่งมา <c oughs> ัจะแบบเปิดเพลงอีกแล้วพี่น้องเลย ผููบาไม่ได้ทั้งได้นี่นะแถวนี่บอบอได้จะโคตรล้วผูสาวนะไลสดเิาค้ามตามเขา้อโอ้แสดงว่ายังบบได้ได้จะจะจะจอยคือเป็นชนใจสรจอยนผู้จอบชนใจอรบึงเมินเนาะเมินผู้บาจริงด้เนาะ อ้าวมาเสียผู้บ้านนเดี๋ยวจะโคตรเลยหนูเอาทงามๆได้เบิ่งบัดเป็นบัดขับไปเบิ่งเจ้าของน้าทำงานหน่อจะมาให้ได้เอ้จ้าดองด่างพี่น้อง ยงอันนัมานั่งเล่นนั่งลนมานั่งราบบอลบอขอสนามท็อเนวันนี้ขอเสนอวันวาพี่องสบัสดีพีเบ่าอยู่บันดานบอชิงเจ้านะอ๋อด่านมันใส่ผ้าท้องฮานี่ สิงบ,งบอนมันนี่เป็นได้แน่งาไม้องมื่อไรไมต้งหน่งไ่้องไม่ั้ง่้องมั้หนึ่ได้งอตั้งงเ้อพ่นไ้องไม่ต่อพม่น้้งเอยมีแันนึ่่อหนังอย่ต e ังห่ม่งองไงน่ม้องไ้งองได้ มิจเตอพูลลล้อพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวกระไดเบอร์89นี่พี่น้องเรารอ,อ,อ,อพี่น้องเอ้ยเบอร์เกาสิกากับุ่นพี่น้องอืมผู้ดใดเลือกเอาเลยอย่าไปเอาอันพัวเขาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถือลงเลยพี่น้องมื่อปาลาแน่เดินทางปลอดภัยเด้อผู้บ่าวพี่น้องผู้บ่าวเมื่อปลาแล้วปาดมื่อนดำเนย <laughs> เมื่อทางใดห่วม่วงนอนนอกเขียนนางรถได้ดีได้ยังไงล้างเด้อไงล้าง่นซอยประธานไดบ้านบ้านฮาวพี่น้องอันนี้ก็ไม่เสียคุณสามีบอกใช่สามีเพื่นเป็นอัก,กิลฬาพี่น้อง สาวงามบารดาจารย์พี่น้องเลยงามโพดงามเรือพี่น้องเอ้ยงานจะไปหน้าสาวงามบารดาจารย์พี่น้องงามเลือเพืระเสริฐเลิศกบ่มีไ่เลิศพี่น้องเลิศจกบ่มีไ่เลิศสร้างพี่น้องเคยนั่งเสานั่งเงาแท้สิบสาวว่าเสมอ นาเส,สียงดังครับบ้านสมาโว้ยเจก,กบ็บอกเขาแน,แน,บบานาาะนำนะเขาเขาเปืออินิมบาเนแน่จะซั้นยัง่าเธอบ้าพักบ้านนั่นเขาสีดำสูงหัวใ่อันนี้บริบาบาบาาหูเบานะป่าแข็งตอนแรกป่าแข็งพี่น้องมาเนีส่ญญง เดาสันเซ็งหายาบาปนาจาร์จีจะยกปากดังไรจะยกปากดังไรเดาปูบ่าวทางนี้สิ่งยินบอผูอ้บ่าวห้วอยม่วงนี้นี้ซ้ำ <c oughs> ผางงามอภิเบิงเจ้าของไหเหัวควันเจ้าของพี่ตอเอ้ยนางก็ได้นปัดเป <c oughs> ื้อนปัดเบนพี่ตอเอ้ยสิเมื่อทางนั้นนี่ทางนี้บอรหรือว่าเมื่อน้องนกเขียน ทัศนาการเจชื่เมือยังทานออกเขียนทัศนาการบ<อ>่เรามีทางา<อ>ลาดบ่ระหว่างท่านนี้กับท่านนี้ทางใกล้กว่ากันสิอเมือมือทานนี้เจบ่าไกลเ้กันมีเพื่อนผู้บ่าวอ๋อกับชื่อเมืองท่านนี้ผู้บ่าวไล่น้ำผู้บ่าวมาได้ก็จะเมื่อทางนี้น,นี่อย,ย่างนี้คือบ่แม่ทั้งพูดแล้เกี่ยวเลยครัปักซอ,องพุณโอ้ออเยเห็นแบบอะไรเจ้นี่มันหลุดขออี๋เอาเติมอยู่พูดแล้วอยู่ป้ามกับมีขอบคุณได้เติมเติมแล้ว นี่ที่น้ำผูนี่เรต้องเอาเมื่อรดนั่นผูร้ายขนาดนี่นี่นี่ล้วไม่ได้แล้วไม่ได้่ใชเสียร้ายนี่บอสีอะไรพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ปูาก็มีแต่คอยูเดียวนี่แน,เน่เอาจะคนล, <c oughs> ลงแรน้ำเข้าแล้วบอน่นะหอยลงแอาไวขอบึ้นเดี๋ยวเบิ้งน้ำนักนี่น้ำนักน่าจะกิโลนี่น้ำนักลอยโลโลอยโลปขดขาผู้้าผูาได้ยอ่ดนี่นะหาผูซาบกาอาก้าเิเอาเยอะนีก็เอาอยอกานอาูซาแบบไหน งามนะก้อยก้อนกี่ไเขผมมาคนงามนะถามก็ก่อนว่าคาเสี่ยวบ่เอะไรยาวเยอะบ่ล่ะจักถามก็ก่อนว่าคาเสี่ยวบ่กเนี่ยผมเองผมเองผมเองเนาะบ่ผมเองใครบ่นอะไถามบุญอ่ะถามไม่นี่เดี๋ยวถามก็ก่อนว่าคาเสี่ยวพี่น้องเสี่ยวเยอะว่าพี่น้องเมื่อแปดสิบแปดดีพี่น้องเอ้ยสูงยาวขาวดีพี่น้องเอ้ยสูงยาวขาวดีพี่น้องเอ้า อาไก่กระเดื่อพี่น้องทีมนักกีฬาบ้าานอจารย์พี่น้องแต่ว่าคนอันนี้บอกว่นคนบ้าานอจารย์นะพี่น้องคนบัณฑิตบุ๋มบุลูกน้ำแต่ว่าเขาในทีมของน้องนานาพี่น้องเอ้ยเตะหน้าประตูพี่น้องเอ้ยบานเีาเอ้ยเตะหน้าประตูเนาะอู้ ดี yeah, either, ๋ยวสิไปเซ้นน้ำอาน้ำอาก่อนพี่น้องเดี๋ยวอาอาให้หัวพี่นองเอ้ยหายว่าลาน้าวนะฮะผู๋เอาแต่ผู่เอาอาเบาอพี่น้องเอ้ยยวไปเซ้นน้ำเพลินพี่น้องเอ้ยรอเบิรงพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องห้องแดงเกินไป สามหนึ่งนะพี่น้องงามอลีพี่น้องเลยค,คิดว่าสิบอกข่า,ขาวน,น้องหนึ่งคิดว่าสิออกนะเบงลูกขเขาแน่นไปนะจังว่าอยู่สองสาวบรรจารย์ได้เป็นตัวพี่น้องเปียโนเป็ดเป็ดออกก้า,าวขาว้าวเบาเลยจังไรเลย เก้วก้าวออกไปแปด้ไปเลยเยมาเลยเ้าเลยเก้าจะได้บ้าเบ้านนี้ไปไปว้าวบ้าขาว เป็นสี่ประตูต่สองข่าวบองนี่นะข่าวพี่้อง้ดสี่ประตูต่อสประตูต่อสองน่ะพี่้องเนาะทีมนาคือสองสคะแนนเออสองสองสี่ประตูทีมที่มาเสือได้สประตูทีมอันนั้นได้สองพี่้องเล Nó chấp hành tất cả những này tất cả những lần này tất cả những lần này tất tất cả những lần này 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 này tất cả những lần này tất cả những lần này นพ่อพี่น้องยิงดูพี่คลิกพี่น้องไหมยิงพี่คลิกฟรีคลิกเนาะคืออจจ่าสุกษาใจยิงขับประตูของแม่นสองชาเนาะขับประตูของน้องอันดันเนาะพาสิได้หรือเ่าพี่น้องไหมคือว่าเก่งอะไรพี่น้องไหม สาวซุยซูนเลยพี่น้องเ้ยสิบัสจะได้และสาวซุยซูนตมไปยเนาะบสิเลาดีๆนะเอากระัแน่เาามด้วยนะไปดามซูงนะเอามือยูเอามือยูที่มันนะเนาะ

บ้านตั้านตับ้าานนตัวบนตัวบ้านตัวบานั h <h <h ้นตับ้านบ้นีันานตัดบ้านัานับบานัานนัว้น้าันวานตัวบ้านันบ้านตับ้านีัวบนอ้าน้าน้าา้พนาบ้าน้ิตน้

ซื้อหนักมือน่ยตนัมือเรบนไดมเกิดาติตาื่อหนักมือน่อบมมแมนเหมือน่อยโอ้ยบอาจารย์เหมือนบอกโอ้ยหโนับ้าบ่นะโอ๊ยโอ๊ยโอยโอยโอ๊ยโอยโอยโอ๊ยโอไยโอยโอ๊ยโอ้ยโอยโอ๊ยโอ๊ยโอยโอยโอยโ พน้อเอ้ยตอนนี้เวลาเนาะบ้านเซเว่ได้4ประตูเนาะส่วนบ้านบ้านดานได้2ประตูคือสีประตูต่อ2สองตอนนี้กำลังสิเดินทางการพี่น้องเอ้ยเซเว่เกษตรกาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กาซัมเนียพี่น้องฟาว่าซเนียเนาะพี่น้องตะกกระไดโคโรฟาลาลาพี่น้องอัตตาบัลเลียเด้อพี่น้องเด้อคาเวียกไปเวียกเอาไปฮอดเวียกแล้ววันนี้ สิ๊กฟับแล้วพี่น้องเอ้ยจิบเม็ดกาแฟวานเสาร์นี่พี่น้องเดินทางกรับแเราสวยก็ได้ฝากริตารด้วยพี่น้องเด้ออาจจะราละเอียดเท่าไรพี่น้องเลยเพราะว่าพื้นที่กับเไลาพี่น้องเอ้ยขั้นสุดท้ายแบบยาวๆเลยก็คือบวเต็มพี่น้องเอ้ย